รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการคิดเป็นทำเป็นเกษตรศิลป์พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ไร่องุ่นภูพิบูลตำบลหนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ ไร่องุ่นแห่งนี้นะคะ เป็นของคุณรัชนีวันคนมัน หรือคนแถวนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าพี่แจ๊ดค่ะ เห็นได้ว่าองุ่นที่นี่นะคะโอ้โหสวยงามสมบูรณ์พวงใหญ่แล้วก็ลูกดกมากๆ แล้วที่สำคัญเป็นองุ่นแบบปลอดสารพิษที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมวิชาการเกษตรด้วย เจ้าของไร่เธอเป็นผู้หญิงที่บริหารงานเพียงแค่คนเดียว และมีคนงานประจำเพียงแค่สองคนเท่านั้น เธอทำได้อย่างไร มีเทคนิคหรือวิธีการอะไรที่จะมาบอกเราบ้าง ไปคุยกับเธอกันค่ะ พี่แจ๊ดคะเห็นบอกว่าองุ่นของพี่แจ๊ดเนี่ยเป็นองุ่นแบบ จี เอ พี คิดยังไงถึงมาปลูกองุ่นนะคะ เขาบอกว่าองุ่นมันกินยาเยอะไม่ใช่เหรอคะ
เดิมทีไม่ได้ตั้งใจจะปลูกองุ่นชอบพื้นที่มาเที่ยวน้ำตกเจ็ดสาวน้อย และก็ได้รู้จัก
ค่ะ
สวนองุ่นที่นี่
อ๋อ
เขาก็แนะนำพื้นที่ที่นี่เหมาะในการปลูกองุ่น
ค่ะ
จึงซื้อพื้นที่ในจำนวน ยี่สิบ ไร่
อืม
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ แล้วคือตอนนั้นมีความรู้เรื่องของการปลูกองุ่นอะไรหรือยังคะ
ไม่มีความรู้ในเรื่ององุ่นเลย ไม่รู้ว่าองุ่นเป็นพืชชนิดไหน ไม่รู้จักองุ่น
อืม แล้วอย่างนี้ไปหาความรู้ยังไงตอนแรกคะ
ตอนแรกเดิมทีจ้างคนจาก อำเภอดำเนินสะดวก
ค่ะ
ให้เขามาดูแลสวนองุ่นให้เรา เริ่มตั้งแต่ปรับโครงสร้างของดิน
อืม
ให้เงินเข้าไป หนึ่งล้านห้าแสนบาท
โอ้
ในการปรับพื้นที่และลงโครงสร้างทุกอย่างที่นี่
ค่ะ
ตัวเขาเองเป็นคนจำหน่ายต้นกิ่งพันธุ์อยู่แล้วเขาก็เอากิ่งพันธุ์ของเขามาลงให้กับเรา
อืม
และหลังจากนั้นได้ประมาณสักแปดเดือน
ค่ะ
เขาก็บอกว่าไม่ไหว เพราะเราไม่ป้อนเงินให้เขาอีก เขาก็ขอหยุด
อืม
หยุดการดูแลให้เราทุกอย่าง
ก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลย
ทิ้งเลย
ค่ะ
และเราก็เสียดายเงินที่ลงไป ไหนจะเสียเงินกับค่าที่ ไหนจะเสียเงินกับการลงทุนหนึ่งล้านห้าแสนบาทที่จะให้กับเขาไป
รวมๆแล้วเป็นเท่าไหร่คะตอนนั้น
รวมแล้วสามล้านห้าแสนบาท รวมทั้งพื้นที่และการลงทุน ก็ตัดสินใจ
แล้วทำยังไงต่อ
ทำต่อ เพราะว่าเสียดายเงินที่ลงไป
ค่ะ อืม
ก็เลยเริ่มศึกษาเรื่ององุ่นโดยการอ่านหนังสือและถามผู้มีความรู้
ค่ะ
แล้วทีนี้พอถามคนเยอะมากเข้าสับสน เพราะแต่ละพื้นที่เขาเรียกโรคองุ่นไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
การใช้ยาในแต่ละสวนการป้องกันไม่เหมือนกัน เพราะสูตรใครสูตรมัน สุดท้ายสับสนหยุด พอหยุดปุ๊บตัดสินใจองุ่นเราเป็นโรคเราจะเดินไปที่ร้านขายของเกษตรที่ปากช่อง
ค่ะ อือฮึ
ให้กับร้านเขาดูให้แล้วก็จัดปุ๋ยจัดยาให้เรา ตอนนั้นที่เขาจัดให้เราเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายาที่เขาเขาให้เราใช้คืออะไรใช้ป้องกันโรคอะไร
อืม ค่ะ อือฮึ
รู้แต่ว่าทุกครั้งที่องุ่นเราเป็นโรคเด็ดใบให้เขาเขาจะจัดยาให้เราว่าน้ำเท่านี้ใส่ยาในอัตราส่วนเท่านี้แล้วก็ฉีดตามที่เขาบอกตลอด
เหมือนเวลาเราไม่สบายแล้วเราก็ไปหาหมอ
ใช่
หมอก็ให้ยามา
ในสิ่งที่เขาบอกก็
ค่ะ
เมื่อเขาจัดมาให้ไม่หายเขาก็จะจัดที่ที่ที่มีลักษณะเหมือนแรงขึ้นเพื่อจะให้โรคเราอยู่
อืม ค่ะ
โดยที่เราไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเขาให้ซื้ออะไรซื้อ
อะฮะ
ราคาบางบางตัวลิตรละสี่พัน
โอ้โฮ
ก็ซื้อแล้วผสมได้แค่ถังเดียวนะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดได้แค่วันเดียวสี่พันบาท
อื้อฮือ
แล้วก็ยังคิดในใจมันคืออะไรไม่รู้อะไร
ค่ะ
ไม่รู้อะไรเลยสักอย่าง
อ๋อ อย่างงี้เท่ากับว่าตอนนั้นที่ทำเนี่ย เวลาเจอปัญหาก็คือเงินก็จะหมดไปกับซื้อยา
ซื้อยา
มาแก้ไข แล้วก็หายไหมคะ?
ซื้อยามาแก้ไข แล้วเขาบอกว่าองุ่นเป็นพืชที่ขาดปุ๋ยไม่ได้
ค่ะ
ต้องใส่ทุกๆสิบห้าวัน
อ
แล้วองุ่นขอืงเราจำนวนยี่สิบไร่หนึ่งเดือนเราใช้ปุ๋ยสามสิบกระสอบ
ม
กระสอบละหนึ่งพันกับห้าสิบบาท
ค่ะ
เฉพาะปุ๋ยเดือนละสามหมื่นไม่รวมค่าแรงนะ
โอ้โฮ อื้อฮือ
เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าผลผลิตจะเป็นยังไงเกิดขึ้น เราจะมีผลตอบแทนแบบไหน ไม่รู้รู้แต่ว่าไม่ได้นะ
อะฮะ
ลงทุนไปแล้วนะ ค่าที่ก็สองล้านแล้วนะ
อืม ค่ะ
ที่เสียไปอีกล่ะ มีแต่โครงสร้าง อายคนและโฆษณาไปเยอะแล้ว ว่าเรามาเป็นเจ้าของไร่องุ่น
อ๋อ อืม ทำยังไงก็ได้ตอนนั้นให้แบบมีผลผลิตองุ่นออกมาเพื่อขาย
ให้ผลผลิต หมดเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ไม่สนใจ
คืนทุน
คือไม่ได้สนใจ
ค่ะ
ไม่ได้จดไม่ได้อะไรทั้งนั้น รู้แต่ว่า
อือฮึ
ทำยังไงให้มันออกและให้มันได้ผลอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ไม่ได้รู้ว่าผลขาดทุนกำไรเป็นยังไง ไม่ได้เขียนไม่ได้จด
อืม องุ่นที่พี่แจ๊ดปลูกนี่คือเป็นองุ่นสายพันธุ์อะไรคะ?
อ่าก็มีไว้มะละกาที่ที่อยู่ในจานของเรานี่คือไว้มะละกาเป็นสายพันธุ์ครั้งสุดท้ายที่เราปลูกเยอะที่สุดในที่นี่
อ๋ออันนี้ ค่ะ แล้วอะไรที่ทำให้พี่แจ๊ดเปลี่ยนจากที่เมื่อก่อนเนี่ย ใครพูดอะไรมาซื้อสารเคมีนู่นนี่นั่นมาใช้ เปลี่ยนจนเป็นว่าตอนนี้เราปลูกเป็นองุ่นปลอดภัย แล้วก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ด้วย
พอจากที่เรา เริ่มมีปัญหาเรียนรู้
ค่ะ
เราก็จะหมุนเงินไม่ทัน พอหมุนเงินไม่ทันมันก็มีแผงองุ่นที่อยู่ในตลาดไทย
อืม ค่ะ
เข้ามาดูองุ่นของเรา
อืม
แล้วเขาก็จะจ้างคนที่เก่งองุ่นมาสอนเรา
อะฮะ
เราก็เก็บเกี่ยวความรู้จากเขาให้มากที่สุด เพื่อที่จะยืนยืนได้
อืม ค่ะ
เรายอมเสียเวลากับเขาอยู่สามปี
โอ้โฮ แล้วทำไมพี่แจ๊ดถึงอยากปลูกองุ่นแบบชีวภาพอะคะ
พอเราเริ่มรู้เรื่องเคมีมากขึ้น เราก็เริ่มสนใจเรื่องชีวภาพเพื่อจะมาทดแทน เพื่อจะลดต้นทุน ตอนนั้นเพื่อแค่ต้องการจะลดต้นทุนของตัวเอง เพื่อจะมาเซฟมาเป็นค่าแรง
อือฮึค่ะ
ก็เลยเริ่มลองผิดลองถูกจากแปลงองุ่นของตัวเอง
อา
งดการให้ปุ๋ยเคมี
อือฮึ
เบื้องต้น แล้วมาเพิ่มการให้น้ำและก็ให้อาหารทางใบแทน
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าละ เริ่มไม่สนใจยาฆ่าหญ้าละ
ค่ะ อือฮึ
ตอนนั้นยังใช้อยู่ ตอนนี้ใช้วิธีตัด และก็เริ่มเรียนรู้เรื่องจุลินทรีย์
ค่ะ
ว่าจุลินทรีย์ทำหน้าที่อะไร ช่วยในเรื่องอะไร
อือฮึ อืม
ความรู้ยังไม่แน่น แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเข้ามาเสริมเติมในสิ่งที่เราขาดไป
อ๋อ
แล้วก็เลยเริ่มมั่นใจ สามปีแรกนี่ลองผิดลองถูกนะ
ค่ะ
ยอมเสียองุ่นอยู่สองครั้ง
อ
กับการเปลี่ยนืแปลงจากเคมีมาเป็นชีวภาพเพราะเราชินกับเคมีมาก่อน
ม อืม ค่ะ
พอเจอปัญหานิดนึงเราก็จะเริ่มเขว แต่เราก็ยังดีว่าเรารู้ว่าตัวไหนมาเสริมตัวไหนได้
อือฮึ กลายเป็นว่าตอนนี้พี่แจ๊ดก็สามารถปลูกองุ่นแบบชีวภาพอย่างที่ต้องการได้
ใช่
คราวนี้ให้พี่แจ๊ดเล่าให้ฟังดีกว่าว่าการปลูกองุ่นแบบชีวภาพในวิถีของที่พี่แจ๊ดทำเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ มันต้องทำยังไงบ้าง
หนึ่ง พื้นที่ต้องปลอดยาฆ่าหญ้าอย่างน้อยสามปีขึ้นไป
ค่ะสามปีคือเราต้องปรับพื้นที่ใหม่เลย
ใช่ค่ะ
ให้ไม่มียาฆ่าหญ้าเลย แล้วเราใช้วิธีไหนแทนคะ
ไม่ให้มีฆ่าหญ้า และใช้วิธีตัด พอตัดเสร็จปุ๊บ เราใช้จุลินทรีย์ที่เราไปเรียนมา
ค่ะ
ไม่ว่าจะจุลินทรีย์สังเคราะห์
อืม
หรือจิน หรือจุลินทรีย์แต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกัน แต่ตัวของเราน่ะ
ค่ะ
เราศึกษาแล้วก็ผลิตขึ้นมาเอง
มันช่วยเรื่องอะไรบ้างคะไอ้จุลินทรีย์ตัวนี้
จุลินทรีย์ตรงนี้คือเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน เพื่อจะดึงแร่ธาตุในดินขึ้นมาใช้
อือฮึ อื
ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ม
แล้วก็ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ มาใช้เป็นพลังงานให้กับพืชได้เลย
โอ้โฮฟังดูความรู้แน่นมาก
แล้วใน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 ตัวอาหารบำรุงพืชของเรา เราสกัดมาจากสาหร่ายทะเลน้ำลึก ซึ่งมีอ่ามีไคติน
โอ้
มีออกซินมีจิบบิลลิล
ค่ะ
แล้วก็มีสาหร่าย ช่วยในการออกดอก
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ทำให้ใบแข็งแรงสมบูรณ์
อ๋อ อันนี้คืออันดับแรก
ดีทำ อันดับแรก
ปรับพื้นที่ของเราก่อนนะคะ พอปรับพื้นที่ได้แล้วยังไงต่อคะ
ต้องปลอดยาฆ่าหญ้าก่อน อันที่สองต้องมาลดยาเคมี
อะฮะ
อ่าถ้าเป็น จี เอ พี นี่เขาจะมีขั้นตอนของเขาว่าหนึ่งมียาเคมีชนิดไหนที่ใช้ไม่ได้ในสว้นคือกำจัดออกไป
อะฮะ ที่ใช้ได อื
แล้วยาเคมีบางชนิดควรจะใช้ระยะเวลาขนาดไหนยังไง
ม ค่ะ
ตอนแรกเราทำตามของกรมวิชาการบอก อ่าตามเขายังเป็นเคมีอยู่พอหลังจากที่เขาแนะนำและตรวจผ่าน
ค่ะ
เราก็เริ่มตัดสิ่งที่เขาห้ามออกทีละตัวทีละตัวและหาตัวอื่นมาทดแทนตอนนี้ก็เริ่มเป็นชีวภาพ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ คือจริงๆการที่เราทำแบบ จี เอ พี อะมันจะเป็นการใช้สารเคมีในสัดส่วนที่เขากำหนดใช่ไหมคะแต่เราอะพอได้มาได้
เขากำหนด
จี เอ พี มาปุ๊บ เราก็ไม่ได้ทำแบบนั้นสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์เราเริ่มมาปรับเป็นของเรา
ไม่ไม่ได้ใช่เริ่มเริ่มมาปรับเริ่มเริ่มเริ่มมีความมั่นใจ
อา
ในตัวเองมากขึ้นเฮ้ยเราไม่อยากใช้เคมีแล้วนะ
อะฮะ
พอเราตรวจผ่านแล้วแล้วทีนี้เราก็เลยพยายามเปลี่ยนที่จะให้เป็นเป็นชีวภาพ
ค่ะ อือฮึ
คือคุณอยากมาตรวจเมื่อไหร่มาเลยไม่กลัวแต่ตอนนั้นยังมีความวิตกกังวลเพราะยังยังใช้เคมีตามที่เขาบอก
อะฮะ ค่ะ
แต่หลังจากตอนนี้นี่คุณจะมาตรวจอะไรตรวจไปเลยอย่างเช่นอ่าเพลี้ยไฟป้องกันเพลี้ยไฟไรขาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตอนนี้เราใช้คือของเราเนี่ยเป็นที่แปลงใหญ่เนื้อเนื้อที่ยี่สิบไร่การที่เราจะมาทำอ่าพวกสารไล่แมลงจากข่าหรือยาฉุนน้ำส้มควันไม้นี่มันยากเมื่อมันยากเราเลยแบ่งเป็นเป็นเป็นโซน
ค่ะ อะฮะ อืม ค่ะ
อ่าเป็นแปลงแต่งไม่พร้อมกัน
อะฮะ
ทีละล็อกทีละล็อกทีละล็อกแบ่งเป็นสี่สี่แปลง
อ๋อ
เพื่อจะ ควบคุม
อืม
พวกเพลี้ยไฟไรขาว
ค่ะ
ที่จะให้มันเป็นพวกอ่าน้ำส้มควันไม้หรือข่าได้ถ้าเป็นแปลงใหญ่เราบอกได้เลยทำไม่ได้เพราะว่า
ถ้าสมมุติทำทีเดียวพร้อมกันทั้งหมดอันนี้ยาก
ไม่ได้เพราะว่าเราจะมานั่งต้มข่าทีหม้อห้าร้อยลิตรหกร้อยลิตรเราไม่ไหวหรอก
อืม ค่ะ
เราก็เลยต้องแบ่งทีละแปลงทีละแปลง
อา
และก็ช่วยในเรื่องของการให้น้ำ
ค่ะ
ประหยัดน้ำเพราะมันจะเอาองุ่นมันจะถ้าเราให้น้ำทั้งวันเนี่ย submerse เราทำงานหนักมาก
อือฮึ
แล้วเราต้องใช้น้ำทั้งวันทั้งคืนเพื่อจะทำงานยี่สิบไร่
อืม แต่แบบนี้ข้อดีมันก็ทำให้องุ่นมันค่อยๆออกมา เมื่อกี้พี่แจ๊คพูดถึงตัวเพลี้ยไฟใช่ไหมคะ
ไป
ที่เราใช้ตัวชีวภาพเข้ามาช่วยแล้วมีอะไรอีกคะ
ที่แล้วก็เป็นพวกเชื้อรา
ค่ะ
อ่าพวกพวกพวกราน้ำค้างราสนิมหรือราพวกนี้ก็เป็นอ่าขี้เถ้าขี้เถ้าอะไรก็ได้แล้วมาหมักสกัดแล้วก็ฉีด
มาทำ ค่ะ อืม
ฉีดไปที่ตัวองุ่นมันจะช่วยในเรื่องนวลองุ่นเพิ่มในโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสแล้วก็ป้องกันโรคอ่าไฟทอปธอร่าด้วยในบางส่วน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตอนนี้ก็คือถือว่าก็ลดไอ้ตัวที่เป็นสารเคมีจาก
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ
จี เอ พี ลงไป แล้วก็มาใช้เป็นชีวภาพเพิ่มมากขึ้น อนาคตมีโอกาสไหมคะว่าเราสามารถทำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ตั้งใจ ตั้งใจอย่างมากเลยจะทำเป็นองุ่นชีวภาพเลย
ค่ะ
ไม่ใช้เคมีเลย
อือฮึ อืม และคิดว่า
มันมัน คือ จี เอ พี มันก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะปลอดภัยแต่ว่ามันเหมือนว่าความภูมิใจมันมัน
ค่ะค่ะ
คือเราผ่าน จี เอ พี มาแล้วเราเหมือนมันง่ายละ
อือฮึ
เราก็เลยอยากจะลองว่าถ้าเป็นชีวภาพทั้งหมดเนี่ยมันท้าทายนะ
ค่ะ อืมท้าทายตัวเองด้วย
ก็เลยศึกษา อีก
อือฮึ ค่ะ แล้วอย่างผลผลิตของเราพอได้มาเราไปขายที่ไหนยังไงอะคะ
ส่งตลาดไทยเดิมทีนี้ส่งตลาดไทย
อ๋อ หลักๆอือฮึ
มีสองสามหมื่นโลนี่ตลาดไทยมารับหมดเพราะว่า
อ๋อ
เขาจะรู้อยู่แล้วองุ่นที่นี่ทำองุ่นเบอร์ยอดสวย
ค่ะ อะฮะ
แต่ตอนหลังวิสาหกิจชุมชนเขาขอร้องว่าอย่าส่งได้ไหมเพราะต้องการให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดสระบุรีเพราะไม่มีใครทำองุ่น
อืม อืม
จี เอ พี
ค่ะ
ไม่มีใครทำองุ่นปลอดภัย
อะฮะ คือจริงๆปัจจุบันน่ะแปลงองุ่นทั่วไปคือแทบจะไม่ค่อยมีที่จะทำเป็นลักษณะแบบนี้
ก็เลย
เพราะอย่างที่บอกว่าองุ่นกินยาเยอะ แต่เราก็สามารถทำให้เห็นว่าเราก็ทำได้
แต่ก็เห็นเห็นหลายแปลงนะที่เขาขอเป็น จี เอ พี ได้นะ
ค่ะ พี่แจ๊คมองดูว่าการทำเกษตรของเราณตอนนี้หรือว่าการที่เราต้องการจะให้เป็นเกษตรอินทรีย์ในอนาคตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันสามารถทำให้เราอยู่ได้ไหมคะ
อยู่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์และเหลือ
อืม
และเหลือเยอะด้วย แล้วพอเขาเข้ามาเราสามารถขายสินค้าที่เราผลิตขึ้นมาคือจริงๆนะมันมีแหล่งอบรมมาเยอะมาก
ค่ะ
แต่เขาไปแล้วเขาไม่เอามาใช้
อือฮึ
สักแต่ไปฟัง
อ้อ
แล้วก็กลับมาแล้วก็ลืม
อือฮึ
มีไม่กี่คนที่ทำพอทำไปได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ อืม
ก็เกิดการขี้เกียจเพราะชีวภาพนี่คือคุณต้องขยันจริงๆต้องติดตามผลจริงๆนะถึงจะได้แต่ระยะยาวและคุ้มกับต้นพืชของเราเพราะยืดอายุการเก็บเกี่ยว
อือฮึ ค่ะ อา
และก็โรคโรคเกี่ยวกับ พืชไม่มี
ค่ะ คราวนี้พี่แจ๊ดทิ้งท้ายเอาไว้สักนิดนึงว่ามีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เขาอยากจะปลูกองุ่น แล้วก็เป็นทำเป็นแบบชีวภาพแบบพี่แจ๊ดบ้าง
อ่ะ ก็ถ้าคนในประเทศเรานะต้องการเรียนรู้เรื่ององุ่นถ้าดูรายการโทรทัศน์อยู่ และก็ยังโต้แย้งกันอยู่ว่าองุ่นเป็นชีวภาพไม่ได้ เราอยากเชิญมาที่นี่
ค่ะ
จะบอกทุกอย่าง
มาดูเลย มาให้เห็นกับตา ค่ะ
แล้วจะสอนว่า ตั้งแต่เริ่มต้นการปลูกการเตรียมดินถึงระยะการเก็บเกี่ยวตลาดเราเราจะสอนหมดเลยทุกอย่างคือเราต้องการให้คุณอยู่ได้เหมือนที่เราเราอยู่แบบเนี้ย
อืม จริงๆเรื่องของการทำเกษตรนะคะ ถ้าหากว่าเราศึกษาให้เป็นอย่างดี พยายามหาข้อมูลหาองค์ความรู้ต่างๆมาเพิ่มเติมให้กับตัวเรา
ค่ะใช่
แล้วก็หาต้นตอว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไร แล้วก็แก้ไขให้ถูกจุด
ใช่หนึ่งคุณต้องรู้ด้วยว่า พืชที่คุณจะปลูกคุณมีความชอบกับมันมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณปลูกตามกระแสนะคุณไปไม่รอดความอดทนของคุณไปไม่ถึง
อืม อืม
สองพื้นที่แล้วก็อากาศและบริเวณของคุณน่ะ อ่าเป็นเป็นชนิดพืชชนิดไหนที่ควรจะปลูก
อือฮึ
องุ่นชนิดไหนที่ควรจะปลูก
อือฮึ
มันมีทั้งแล้งทั้งทั้งหนาวทั้งฝนมันองุ่นมันมีหลายสายพันธุ์ที่เข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ อือฮึ
เราต้องการให้คุณรู้แค่แค่สองอย่างหนึ่งภูมิประเทศภูมิอากาศแล้วก็สายพันธุ์ที่เหมาะสม
ค่ะ อะฮะ
ส่วนโรคน่าก็อยู่ที่คุณถามผู้รู้หรือถ้าคุณจะเป็นชีวภาพเรายินดีสอนมาค้างที่ไร่ได้เลยสำหรับคนที่จะมาเรียนนะเราจะบอกตลอดเวลาเลย อาหารที่พักไม่ต้องเอามาเพราะที่นี่เราจัดการให้คุณฟรีคุณจะอยู่สี่วันห้าวันเราดูแลคุณได้แต่ขอแค่คุณมาเรียนรู้และกลับไปและใช้จริงๆเราไม่คิดค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ นี่ใจดีด้วยนะคะ ที่สำคัญคือการศึกษาหาความรู้แล้วก็ใจรักเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการทำอาชีพเกษตรของเรานั่นเอง
ใช่
ขอบคุณพี่แจ๊ดมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่า องุ่นเนี่ยที่บอกว่ากินยาเยอะยังสามารถทำเป็นชีวภาพได้เลย เพราะฉะนั้นพืชชนิดอื่นก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการคิดเป็นทำเป็นเกษตรศิลป์แล้ว เราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ สวัสดีค่ะ